Okay, everybody ready for sell? Are you ready? Okay, we ready for sale. Everybody sell in one minute. รอดูครับ stop loss ของเรานะจะอยู่ที่ประมาณ let's see stop loss ของเราคือเราคุมความเสี่ยงของเราอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด bips โอเคไหม สิบแปด bip ก็ได้ครับ โอ้โห จิ๊บจอยมาก สิบแปด bip stop loss ของเราเนาะแล้วเราไปเก็บ low low ตรงนี้ก่อน low low อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ bips everybody โอเค risk reward ประมาณ หนึ่ง สอง นะครับอัดให้นะครับ ผมเก็บ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดตรงนี้เนาะผมเก็บ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดตรงนี้ เอาเก็บไปแล้วนะครับ เก็บไปแล้ว มันลบไปแล้ว มันลบไปแล้ว มันไปแล้ว ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นเลยอุ้ยไม่มีหนีไม่พ้นไปแล้วครับ ไปแล้วครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า ออเดอร์อยู่ข้างล่าง We focus for the buy now โอ้ เปลี่ยนทิศทางเร็วมากครับลมวันนี้ สายฟ้าแลบเลยครับวันนี้ โอ้โหครับ big number อยู่ที่ปลายเนาะ Let's check thirty minute time frame. โอเค we ready for buy นะครับ so เห็นไหม ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนได้ครับ เนาะ
ก็คือ trading plan ของเราเปลี่ยนได้ แต่ห้ามเปลี่ยนเป้าหมายของเรานะครับ So if the plan doesn't work, change it.
เสี่ยง ยี่สิบแปด pip ผมว่าโอเคอยู่นะนะครับ ถ้าลง หนึ่งหลอตก็จะเสียประมาณ สองร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ด้วยความเสี่ยงด้วย risk reward หนึ่งต่อ สาม สาม เท่าเนาะเราได้ประมาณ เก้าร้อย จุดข้างบนนี้ ถ้าเราจะโจมตี high structure ตรงนี้เลย เราจะได้ประมาณ let's see เก้าร้อย จุด ใครไปกับผมไหม
Oh, here we go, here we go, here we go.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว buyer มาแล้วครับ Yes, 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 yes. Here we go. Buyer มาตามโอ้ผมบอกปุ๊บมันมาปั๊บเลย อะไรวะ
นะครับ That now you can break even because risk to reward ของคุณถึงหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว ถูกไหม
Now you can break even ให้มันหนึ่งหนึ่งปุ๊บ เรา break even แล้วที่เหลือก็ตามสบายเทรดฟรีทีเนี้ยเนาะ No risk, no risk, no fun. แล้วค่อยขอบคุณผมทีหลังนะครับ เรากำลังเบรก V WAP ไปแล้วครับ V WAP คือค่าเฉลี่ยที่เบรกยากมากๆนะครับ แล้วตอนนี้มันกำลังมันก็มี aggressive buyer เข้ามาในตลาดแล้วนะครับ แล้วมันก็เป็น free trade ครับตอนนี้
เราไม่ได้เสี่ยงอะไรแล้วนะนะครับเทรดตัวนี้ฟรีครับ ตลาดให้ฟรี โอ้โห Market order สองร้อย order เข้ามาในตลาดตอนนี้ Look at this, look at this. โอ้ มาจริงๆด้วยพระเอกวันนี้ นี่คือพระเอกเลยครับ โอ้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  Look at this. เอาไหมสองพันหกสิบจะถึงไหมสองพันหกสิบสองพันโอ้ พ่อแม่พี่น้องครับ กับรัดเข็มขัดครับ ต้องรัดเข็มขัดไว้วันนี้ Limit Order อยู่ที่ สองพันแปดสิบห้า Future นะครับ